ดีครับวันนี้นะครับปอพาโชคนะครับจำหน่ายอุปกรณ์ไฮโลโกชนิดนะครับ นี้นำเสนอจานสีนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นแม่เหล็กจับไม่ติดนะครับจะมาสอนการเล่นเลยนะครับเล่นไงให้ได้ตังค์นะครับ ก่อนอื่นนะครับถ้าเกิดเราจะเอาไปทิ้งนะครับเราก็จูนจานก่อนนะครับจูนจานก็คือ ตั้ง642นะครับ นี่ผมจูนไปแล้วนะครับตั้ง642นะครับ642เล่นมานะครับ ปรับแค่พอดีสั่นนะครับ แค่พอดีสั่นนะครับ นี่สั่นแล้วนะครับ เราก็ตั้ง242นะครับ ดินมาปุ๊บกล่องต้องไม่สั่นนะครับ ไม่สั่นก็เล่นได้เลยนะครับ เขย่าให้ดูนะครับเล่นยังไงให้ได้ตังค์นะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับ เล่นไปเลยนะครับ4เอี่ยวนะครับ กัก4เอี่ยว4 2นะครับ คือ เราจะไปเล่นสูงสูงต่ำแล้วก็เล่นได้มากนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ 100% นะครับเล่นกักเอาจะได้ตังค์มากกว่านะครับ นี่ครับมี4 2มานะครับ ไอ้มี2เอี่ยวนะครับ
ในที่สุดการเดินทางอันยาวไกลของมนุษยชาติที่อยากจะสัมผัสกาแล็กซี่สักครั้งก็ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไป
ก็เล่น
เพราะวันนี้กาแล็กซี่อยู่ใกล้
4 2 เอี่ยวนะครับ
จนใครๆก็เอื้อมถึง
นี่ครับ
dtac 4G Galaxy Special
ถ้าเล่นสูงต่ำเนี่ย
ลด Samsung Galaxy ทุกรุ่น
โอกาสแต้มมันจะไม
สูงสุด 4,000 บาท เมื่อส่มัครแพ็กเกจตามที่กำหนด
ค่อย 100% นะครับถ้าเล่นกักจะดีฝ่า
Galaxy ของคุณได้ที่ dtac เท่านั้น ถึง 30 พฤศจิกายนนี้ dtac 4G เร็วทุกที่เพื่อทุกคน
นี่ก็653นะครับ653หรือไม่ก็เล่นพวก6สูงนี้ก็ได้นะครับติดไว้ เนี่ยครับ63ครับ6สูงก็ได้ตังค์ครับ
ลุ้นทองมูลค่ารวม 550,000 บาททุกวัน พิเศษซื้อวันนี้ลุ้นรับไฮลักซ์รีโว่2คันทุกสัปดาห์ รวมมูลค่ากว่า 55 ล้านบาท ด่วนถึง 31 ธันวาคมนี้ที่โชว์รูมโตโยต้า
อันนี้ก็เป็น653นะครับ ก็แล้วลูกค้าก็เล่นเอาแล้วครับ ดึงไปดึงมาครับเขาลงต่ำมาแล้วก็ไปติด6สูงนะครับติด65อะไรเงี้ยนะครับ
ประกันคนกล้าเอ็กซ์ตร้าคุ้มครองอุบัติเหตุ
เนี่ยครับ
ทุกสาเหตุ
63
เมาสุราและก่ออาชญากรรมแกจะได้กล้าใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ไง FWD ประกันคนกล้าเอ็กซ์ต อยากมีชีวิตแบบเอ็กซ์ตร้าก็ต้องกล้าใช้ชีวิตคุ้มครองสูงสุดถึง 5 ล้านบาท โทรเลย 02622 6000
นี่ก็เป็น 42 เอียวนะครับ ก็ติด 4 ต่ำไว้ก็ได้นะครับ
ชีวิตของผมมีเรื่องที่ต้องเลือกทำมากมายในแต่ละ
เนี่ยครับ
แต่ผมก็ไม่เคยลืม
42 เลยครับ
กับเรื่องการดูแลตัวเอง ผมเลือกซีออยโกน้ำมันในแบบแคปซูลรูปหัวใจที่มีสูตรคัดเฉพาะทั้งน้ำมันมะพร้าวผสมกระเทียมน้ำมันรำข้าวสมุน
วันนี้ก็ 42 เอียวนะครับ
สกัดธรรมชาติ
ก็ติดไว้นะครับ ติด 42 4 ต่ำอย่างนี้ได้ครับ
โทร
เนี่ยครับ
ซีออยโก
42
ให้ชีวิต
ตัวนี้เป็นรุ่นแม่เหล็กจับไม่ติดด้วยนะครับ ตรวจให้ดูนะครับ เสี่ยวจานแตกมากเลย
สิ่งใหม่ๆจาก
นี่ครับ วิ่งเลยครับ อุ้ย ไม่มีดูดนะครับ ไม่มีนืดๆเลยนะครับ เรียบเลยนะครับ แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ เล่นให้ดูต่อนะครับ
ที่สุดคือการปล่อยให้เขาสนใจติดต่อโทร
นี่เป็นต่ำอีกนะครับ 42 เอียวนะครับ
เงื่อนไขเป็นไปตามที่กรมธรรม์
นี่ครับ เอียว2ก็ยังไม่เสียนะครับ มันจะไม่ 100% นะครับ ลูกค้าก็ต้องทำใจหน่อยนะครับพวกนี้ แต่ว่าเล่นคนเดียวนะครับ เล่นกับลูกวัดดวงนะครับ เราก็ไม่ต้องไป วุ่นกับงาน2ตัวนะครับ แล้วก็จานวางไว้ใบหนึ่งนะครับ
ก็มีสิทธิ์ลุ้นทองกับรายการ
อันนี้ก็จะเป็น 653 นะครับ ถ้าสั่นแบบนี้อาจจะมี4โผล่มาเม็ดหนึ่งนะครับ ไม่4ก็เอียวโผล่มานะครับ มาช้าขนาดนี้นะครับ เนี่ยครับ
นี่คือเสียงความ
เล่นมีเทคนิคนิดเดียวครับ เอาไปจับทางได้ครับ เวลาเล่นเนี่ยครับ ผมบอกเลยครับว่าเป็นสูงแต่ว่าอาจจะมีสีแดงโผล่มาเม็ดนึงเนี่ยครับ เอี่ยว
ยังมีพลังใหม่
ตัวนี้เล่นได้จริงนะครับ ไม่ใช่ว่าของแบบ ไป ใช้ดวงวัดนะครับ ตัวนี้เล่นได้จริงนะครับ ต้องลงจานนะครับถึงจะเล่นได้
ใหม่ Ready
อันนี้ก็เป็น653นะครับ ก็อาจจะมีแดงมาเม็ดนึงนะครับ เพราะว่ามาช้ามากนะครับ ถ้าเกิดลินแล้วปุ๊บมาเลยเนี่ย ก็653ไปเลย แต่ว่าถ้าเกิดลินมาแล้วลินปุ๊บแล้วเนี่ยยังไม่มาระยะแป๊บหนึ่งแล้วสั่นเนี่ย อาจจะมีแดงโผล่มาเม็ดนึงได้นะครับ เนี่ยครับ เป็นไงครับ มีแดงโผล่จริงไหมครับ ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ป.พาโชคนะครับ จานเปิดตูดนะครับ นี่ครับเสียงใสนะครับ เสียงใสดูตูดจานครับ นี่ครับ นี่คือตูดจานนะครับ เสร็จแล้ววันนี้ส่งให้แล้วนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ป.พาโชคนะครับ เล่นกับลูกวัดดวงนะครับ จานสี จานคำนวณนะครับ สนใจก็ติดต่อได้ครับ ขอบคุณมากครับ